ยืนยันแล้ว Nothing Phone 3a Series ใช้ชิป Snapdragon ก่อนหน้านี้ทาง Nothing ได้ประกาศเตรียมเปิดตัว Nothing Phone 3a Series วันที่ 4 มีนาคมนี้แล้วครับล่าสุดทางแบรนด์ก็ได้เผยสเปคหลักว่าจะใช้ชิป Snapdragon อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งเป็นการปรับจากการใช้ชิปของ MediaTek ใน Phone 2A และ Phone 2A Plus ถึงแม้ว่า Phone 3A Series จะยืนยันว่าจะใช้ชิปประมวลผล Snapdragon แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นชิปรุ่นไหนนะครับ แต่จริงๆก็พอจะมีข่าวเผยออกมาก่อนหน้านี้แล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนตระกูลนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 2 รุ่นคือ Phone 3A และ Phone 3A Plus ซึ่งรุ่นเริ่มต้นจะใช้ชิป Snapdragon 7s Gen 3 มีหน้าจอ AMOLED ขนาด 6.8 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus 120 Hz ให้กล้องหลัง 3 ตัว พร้อมเลนส์ telephoto เป็นครั้งแรกของ Nothing ด้วยครับ และให้แบตเตอรี่มามากถึง 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์ โดยที่ทั้ง 2 รุ่นจะได้ปุ่มกล้องไว้ที่ด้านข้างของตัวเครื่องด้วยครับ